สวัสดีค่ะ พบกับช่องพลายบุญหลาย จ่อยนะคะ อาบน้ำค่ะ รอกินยาเย็น เดี๋ยวพ่อจะได้ป้อนยาอีกชุดหนึ่ง หันตูดมาละหันตูดมาละ หายเจ็บหรือยังลูก
กล้วย กินกล้วยได้กินกล้วย
เดี๋ยวพ่อป้อนกล้วยนะครับอาบน้ำก่อนนะครับ
เอายาถ่ายพยาธิมาใส่
หิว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 
สมุน สมุน
ช่วงนี้ต้องอัดกล้วยเยอะๆค่ะ จะได้กลับมา หุ่น
สมุน
เป็นนาฬิกาเหมือนเดิม กลมกิ๊ก <laughs> หมอก็บอกนะคะ แค่ถ่ายท้อง
หมุน หมุน
เอาหมุนให้พ่อเลยพ่อหมุนให้พ่อฉีดเลย
หมุน หมุนอีก หมุนหมุน หมุน180 องศา
พอตัดหญ้าออกแล้วโล่งเลย
เราจะซื้อปลาใช่ไหม
พ่อเล็บตรงนี้ให้ นี่พี่จิตาก็ดูแลกันไม่ห่างเลยค่ะ ไม่เคยไป ที่อื่นเลย เลยพ่อ <laughs> นี่ <laughs> อยากเล่นอยากเล่น นี่ก็จะ มายัดยานะคะ คุณหมอบอกว่าเม็ดสีส้มๆเนี่ย กินหมดเลย ไม่นานก็จะ พอเม็ดสีส้มนี้หมดใช่ไหมคะ เม็ดสีดำก็จะกิน วันละครั้ง ยัดให้ลูกชายเราก่อน เพื่อความสะดวกในการกินยา เพราะว่า เขาชอบทานกล้วยอยู่แล้ว จะง่าย อาหารที่น้ำเยอะๆนี่งดแล้วนะคะ พวกแตงพวกอ้อยพวกนี้ นี่ค่ะ แอบไว้ซ่อนไว้ค่ะ เดี๋ยวลูกชายเรา เห็นเดี๋ยวไม่กิน <laughs> ยัดนี้ แล้วก็ คุณหมอว่าทานหมดเลย เยอะมากเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 เม็ด เม็ดที่8อันนี้เป็น กล้วยรอบสุดท้ายแล้ว เพราะว่า เมื่อเช้าก็กินไปประมาณ5หวี 10 11 12 13 ทั้งหมด 13 เม็ด โอ้โห ทั้งหมด 13 เม็ดเลยเนี่ย เดี๋ยวให้ คุณพ่อมา เนี่ยคุณพ่อมาป้อน แม่นางจะเป็นคน ยัดยา เพราะว่าแม่นางจะเป็นคนเตรียมยาทุกครั้ง นี่ค่ะ ทั้งหมด 13 เม็ด สำหรับลูกชายเรา ลุ้นกันค่ะ ว่าจะกินหมดไหม กลัวว่าเคี้ยวไปเคี้ยวมาเจอยาแล้วคายทิ้ง นะคะ ยัดยา จ่อยจ้าจ่อย กินยากันเร็ว นะคะมาเอายาให้ลูกชายกัน อันนั้นใช่อันนั้นก็ใช่ ใครจะกินกล้วย คนอยากกินกล้วยทำยังไงเอ่ย คนอยากกินกล้วยทำไง
สวัสดีครับ เรา
นี่ เอาใหม่ เอาใหม่ดิ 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 คนอยากกินกล้วยทำไง 1 2 3 คนเก่งของแม่ ยี่ เก่งจังเล
อาการน้องจ่อยนะครับผมตอนนี้เรากำลังป้อน
ย นี่ค่ะอาบน้ำเสร็จแล้วก็เนี่ยกินยาต่อเลยค่ะ
ยาถ่ายพยาธิ อันนี้เป็นยาถ่ายพยาธินะครับผม
คุณหมอให้กินยาถ่ายพยาธินะ
แต่เม็ดดำนี้กินวันละเม็ดครับ
อุ้ยพ่อพ่อพ่อ ดูด้วยนะ เดี๋ยวไม่ได้กินยาครบทุกเม็ดนะ ให้แม่ด้วยค่ะ ลูกที่ไม่มียาเนี่ยให้แม่
กินยาง่ายจังเลย
ลูกชายเรากินยาง่ายมากเลย อะมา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  โอ้ยโอ้ย มดกัดมดกัดเพราะโอ้ยมีแต่มดตัวเบ้อเร่อเลย นี่ค่ะมดตัวเบ้อเร่อเลย
แสดงว่าหิวจัด
หิวหิวหิวไม่ใช่ยาหล่นแล้วเหรอนะ นี่พ่อมันมียานะนี่นี่ งำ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  พ่อครับหน่อยครับพ่อครับพ่อครับหนูขอหน่อยครับ หนูอยากกินครับ
โอ้
กินยาง่ายมากเลยค่ะ อร่อยครับอร่อย ชอบไหมลูกเอาอีกไหมครับดูตาดูตา อร่อยอร่อยอยากกินอีก
ไม่สีฟ้าเลย
ไม่สีฟ้าเลยเหรอ
ต้องกินตอนเย็นครับผม
เดี๋ยวรออันนี้อีกสักพักค่อยๆเอาให้กินก็ได้
กล้วยยังมีอยู่ใช่ไหม
กล้วยยังมีอยู่ยังพอเหลืออยู่
เอาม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 า
ให้มาม่าด้วย อร่อยครับอร่อยชอบไหมลูกชอบไหมคร
ไหนขอัดูคนดิ้นไงอึ๊บ
บ ทำไงพ่อบอกอยากกินกล้วยทำไงพ่อบอกว่าอยากกินกล้วยทำไงทำให้พ่อดูก่อน อ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามอ่ะจุ้ยเก่งจังเลยลูกชายแม่
เอาทำนี้ดีกว่า
อ่ะมีแรงยกไหมมีแรงยกไหมอ่ะโชว์รอโชว์รอให้พ่อก่อน
ฮึบก่อนฮึบก่อนฮึบ
โอ้โห ลูกชายแม่เก่งเอ้ย
เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือ ล้านิดนึง
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วครับ ก็ขอฝากอีกช่องหนึ่งของ บ้านน้องบุญหลายจ่อยเราไว้ด้วยนะคะช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยนะคะ ฝากเข้าไปกดไลค์นะคะกด Subscribe นะคะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ นี่ เล่นดินต่อค่ะเล่นดินต่อ คุณแม่เราก็ ไม่ได้กินนะคะเพราะแม่ไม่ได้เป็นอะไรก็แค่ มีฉีดพวกยาบำรุงยาฆ่าเชื้อบำรุงน้ำนมแล้วก็ ฆ่าเชื้อนี่เวลาน้องกินนมกินอะไรก็ ยานี่ก็จะเข้าผ่านทางน้ำนมเนาะ ให้น้องได้กินต่ออีกทีหนึ่งเพราะว่าฉีดยาไม่เต็มโดส แต่ไม่เต็ม ที่กำหนดไว้ ดูตาดูตา ตาอะไรตาจะแบบเบิกกว่าเมื่อเช้านะคะเมื่อเช้าจะตาจะไม่เบิกขนาดนี้ ตาจะซึมๆเศร้าๆเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ ดูท่าทางแล้วเหมือนจะ อยากจะนั่งเล่นละ อยากเล่นขี้ดินและขี้ดินหมดละ เล่นจะเป็นลมหมดแล้วไม่มีที่ขุดไหมละ ว้าย ก็ ผ่านไปแล้ว7หวีเหลืออีก1หวีนะคะไว้ป้อนอีกยาอีกชุดหนึ่ง ฝากด้วยแล้วกันนะคะผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะสามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้ที่เพจพลายบุญหลายจ่อยนะคะเพื่อสมทบทุนค่าอาหารน้องบุญหลายจ่อยกับคุณแม่จันทิพย์เรานะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามสั่งซื้อได้ที่เพจพลายบุญหลายจ่อยนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคุณแม่จะปักไว้ให้ในเม้นต์นะคะ หิวนมหรือเปล่า หิวนมหรืออยากถูก็กอดขากอดขาแม่ ให้แม่หันให้แม่หันอยาก อ่ะ <laughs> โอ้โห ให้แม่มาบังแดดให้ สุดยอดจังเลยลูกชายละถูลูกถูถูจะได้สบายตัว ไม่มีเสาก็ดีละเสาใหญ่ ถ้าเกิดมีคอกแล้วนี่ว่าจะให้ พ่อเบิร์ตหาท่อนไม้ใหญ่ๆกลมๆมาไว้ให้ลูกชายเราลองขึ้นมั่งอะ ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือจะ เอางางัดก็ไม่รู้ ดูท่ายืน ท่ายืนในหน้าตีตูดมากเลย อันนี้แผลตรงที่เห็นไหมคะที่คุณหมอฉีดหายละหิวนมหิวนมกินนม ยกแข้งยกขาได้ไม่นานก็ดีใจแล้วค่ะ หิวนมครับ ขอกินนมก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามด้วยนะคะเพจพลายบุญหลายจ่อยแล้วก็ช่องพลายบุญหลายจ่อยเราด้วยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ ความรักความห่วงใยของ พ่อพ่อแม่แม่ที่มีให้น้องบุญหลายจ่อยมาโดยตลอดนะคะ โอ้จะขี้แล้วจะขี้แล้ว เหมือนจะขี้แล้วขอดูหน่อยว่า ขี้จะเป็นก้อนหรือเปล่า รอบที่แล้วเป็นนะคะเราต้องดูรอบนี้ด้วย นึกว่าจะขี้ไม่ขี้อ่ะดูแม่กับลูก ลูกยกขาหน้าแม่ยกขาหลัง <laughs> ขี้ดื้อ ขี้ดื้อของแม่ ยังไงก็ฝากขอบพระคุณนะคะ ทุกความรักความห่วงใยนะคะ ที่มีให้ครอบครัวน้องบุญหลายจ่อยเสมอมานะคะ ขอบคุณค่ะ